สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ East Water News กับดิฉันจริยาตระกูลแก้ว
ผมชานนท์สุขบุญกับรายการที่จะสรุปและวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน ไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน หรือ EastWater
ไปพบกับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ East Water เผย กำไรไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท รายได้รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งหก ล้านบาท
EastWater คาดเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาเป็นปกติ นักท่องเที่ยวเพิ่ม
ปริมาณน้ำพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูง ปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น น้ำสะสมในอ่างเก็บน้ำหลักปรับตัวสูงขึ้นด้วย
ช่วงแรกจะเป็นสรุปภาพรวมผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีรายได้จากการขายและบริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งหก ล้านบาท ลดลง ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง ล้านบาท โดยหลักจากปริมาณน้ำดิบจำหน่ายลดลง ในขณะที่ต้นทุนขายและบริการรวม เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรสุทธิจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท ลดลง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดหกแปด ล้านบาท
ไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจขยายตัวจากระยะเดียวกันกับปีก่อน ตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ทยอยกลับสู่สภาวะปกติ และจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลดีต่อธุรกิจในภาคการบริการ การท่องเที่ยวและการค้า ขณะที่ธุรกิจในภาคการผลิตขยายและส่งออกทรงตัวในทุกธุรกิจ การลงทุนหลายธุรกิจเริ่มกลับมาลงทุนตามแผนเดิมที่ได้ชะลอไว้ ในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แนวโน้มธุรกิจในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะขยายตัวจากระยะเดียวกันกับปีก่อน และจากไตรมาสก่อน ตามแนวโน้มของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อธุรกิจในภาคการบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว และธุรกิจในภาคการค้า โดยเฉพาะร้านค้าที่อยู่ในเขตเมืองและใกล้แหล่งท่องเที่ยว
ด้านสถานการณ์น้ำพบว่าแหล่งน้ำของบริษัทในพื้นที่ชลบุรีและระยอง อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูง เนื่องจากฤดูฝนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นอย่างมากจากพายุที่พัดผ่านในพื้นที่ประเทศไทย จึงทำให้ปริมาณน้ำสะสมในอ่างเก็บน้ำหลักมีการปรับตัวสูงขึ้น โดยปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักส่วนใหญ่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมา จากการคาดหมายลักษณะอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงเปลี่ยนจากฤดูร้อนเป็นฤดูฝน ซึ่งคาดว่าปริมาณฝนรวมจะต่ำกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้า ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยจะมีค่าใกล้เคียงค่าปกติ
สำหรับไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา EastWater มีรายได้จากการขายน้ำดิบ หกร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งห้า ล้านบาท ลดลง สี่สิบหกจุดศูนย์สี่ ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหลักเนื่องจากปริมาณน้ำดิบจำหน่ายลดลงจากปีก่อนรวม สี่จุดศูนย์สาม ล้านลูกบาศก์เมตร เนื่องจากปริมาณฝนตกมากต่อเนื่องเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันในปีก่อน ส่งผลให้ลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มอุปโภคบริโภค สามารถใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติได้มากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน
รายได้จากการขายน้ำประปาไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามร้อยหกสิบสามจุดเก้าเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดสองหก ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยหลักจากค่าไฟฟ้าที่ภาครัฐมีการปรับขึ้นค่า เอฟ ที สูงขึ้น ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกับธุรกิจน้ำดิบในขณะที่ต้นทุนขายยังไม่สามารถลดลงได้ เช่น ค่าสารเคมีและค่าใช้จ่ายอื่นๆ
EastWater มีรายได้จากการขายน้ำอุตสาหกรรมไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดจุดแปดศูนย์ ล้านบาท เนื่องจากปริมาณน้ำอุตสาหกรรมจำหน่ายทยอยเพิ่มขึ้นตามการรับน้ำของลูกค้า คาดการณ์ว่าธุรกิจน้ำอุตสาหกรรมจะสามารถมีกำไรขั้นต้นได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป
วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัท มีมติอนุมัติการจ่ายเงินปันผลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดสองหนึ่ง บาท ซึ่งประกอบไปด้วยเงินปันผลระหว่างกาลในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาท เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทซึ่งผู้ถือหุ้นได้รับเงินปันผลระหว่างกาลดังกล่าวไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า และการจ่ายเงินปันผล หก เดือนหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บาท เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์รับเงินปันผลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทริสเรตติ้ง จัดอันดับเครดิตองค์กรและหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีหลักประกันชุดปัจจุบันของบริษัท เป็นระดับ เอ พร้อมแนวโน้มอันดับเครดิต Stable หรือคงที่ สะท้อนถึงความคาดหมายว่าการดำเนินธุรกิจของบริษัทจะยังคงมีความยืดหยุ่นและสร้างกระแสเงินสดที่มั่นคงจากลูกค้าปัจจุบันต่อไป
โดยสรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกำไรสุทธิและอัตรากำไรลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหลักจากการที่บริษัทมีรายได้จากการขายและบริการใกล้เคียงกับปีก่อน ในขณะที่ต้นทุนขายน้ำดิบและต้นทุนขายน้ำประปาเพิ่มขึ้น หลักจากค่าไฟฟ้าที่ใช้ในการสูบส่ง ประกอบกับต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้น สาเหตุดังกล่าวข้างต้นจึงทำให้บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นและอัตรากำไรสุทธิลดลงเป็น สามสิบห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
อัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น อาร์ โอ อี และอัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ อาร์ โอ เอ ลดลงเป็น ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทมีอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น อาร์ โอ อี และอัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ อาร์ โอ เอ เท่ากับ แปดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ สาเหตุจากกำไรสุทธิที่ลดลง และทั้งหมดนี้คือสรุปภาพรวมผลการดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน หรือ EastWater
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการ EastWater News
วันนี้ดิฉันจริยาตระกูลแก้ว
และผมชานนท์สุขบุญขอลาไปก่อน
ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ